นายเทพไทเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่าตนเห็นภาพข่าวที่เจ้าหน้าที่กรมทางหลวงเก็บป้ายสวัสดีปีใหม่ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้วทำให้ตนเกิดข้อสงสัยดังนี้ 1. ป้ายดังกล่าวเป็นการติดป้ายแบบหาเสียงหรือไม่ถ้าเป็นช่วงการหาเสียงก็จะมีการอนุโลมให้ติดไปกันโดยทั่วไปแต่ถ้าไม่ใช่ช่วงนี้ที่มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งหน่วยงานก็มีสิทธิ์เก็บป้ายทุกชนิด ที่ติดตั้งอย่างผิดกฎหมายได้ 2. การติดป้ายสวัสดีปีใหม่ไทยของพลเอกประวิตรได้ขออนุญาตต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือไม่ถ้าไม่ได้ขออนุญาตก็ถือว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมาย จึงอยากทราบว่าระดับพลเอกประวิตรซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีและเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรคแกนนำของรัฐบาลจะกระทำผิดกฎหมายได้อย่างไร นายเทพไทระบุต่อว่า 3. การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงในการจัดเก็บป้ายครั้งนี้ ได้รับความเห็นชอบจากผู้บังคับบัญชาหรือไม่หรือเป็นการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ระดับล่างตามกฎหมายซึ่งผู้บังคับบัญชาไม่ได้รับรู้หรือสั่งการให้ดำเนินการในเรื่องนี้แต่ประการใด 4. จะก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคภูมิใจไทยหรือไม่เพราะหน่วยงานกรมทางหลวงกระทรวงคมนาคมมีนายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐมนตรีว่าการได้ปฏิบัติการจัดเก็บป้ายของพรรคพลังประชารัฐโดยไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าอาจจะเป็นความขัดแย้งทางการเมืองในอนาคตหรือไม่และ 5. ถ้าผู้ใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐกับพรรคภูมิใจไทยไม่มีการพูดคุยหรือส่งสัญญาณทำความเข้าใจในเรื่องนี้มาก่อนหรือเกลียดใจกันภายหลังก็อาจจะเกิดปัญหาได้เพราะการเก็บป้ายครั้งนี้เหมือนการหยามน้ำใจไม่ให้เกียรติกันอาจจะตีความเป็นการดิสเครดิตทางการเมืองกันก็ได้จึงอยากให้สังคมจับตามองการปฏิบัติการเก็บป้ายสวัสดีปีใหม่ของพรรคพลังประชารัฐในครั้งนี้จะนำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลในอนาคตหรือเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวหรือไม่